ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Caster Slayer นะครับ วันนี้กับผมนานาโตะโอนจีนะครับ ก็วันนี้ได้มาเล่นเอ่อ เกมที่ชื่อว่า Stealth นะครับ เป็นเกมแบบ นักลอบมั้งไม่รู้เหมือนกันดูจากชื่อนะครับ ก็ ไปดูกันที่ Option กันเลย ขึ้นก็คือขึ้น จังก็คือตัว Z โช ก็คือกด X ก็ได้ กด O ก็ได้ กด C เพื่อ gadget Restart Level คือกด R Controller ผมอยากรู้ว่ามันใช้จอยเล่นได้ไหม ผมอยากรู้แค่นี้แหละว่ามันใช้จอยเล่นได้ไหม อ้าว หรือว่ามันต้องใช้จอยบอกเล่นหว่า ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมค่อยไปแก้ครั้งหน้าแล้วกัน ก็ประมาณนี้ เริ่มกันเลย แมวก็จะเป็นตัวนี้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือตัวอะไรนะ ก็ ไปที่ กด Continue Continue ไปเลย ขณะนี้เวลา ห้าทุ่มสิบเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าดึกพอสมควรเลยสำหรับ caster มั้งนะ อะไรเนี่ยเราทดลอง เฮ้ยวิ่งเลยเด้อเว้ย กด Z กระโดดครับ กด X ไม่รู้ เฮ้ย ตาเขียวเท่ว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบร่วงแน่ไม่แดกกูหรอก ค่อยลงครับงอ อุ้ยอุ้ย โอเคครับโอเคปลอดภัยครับ เฮ้ย ไม่ปลอดภัยแล้วต้องโดดต้อง ต้องทำลาย ไม่ทำอะไร เฮ้ย ทำอะไรวะ นี่เราต้องทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เออแดกชาเขียวก่อนแล้วคือโอเคไปลงลง start test เริ่มสอบ คืออะไรวะ พีแซเพื่อกระโดด บนเมื่อกี้เก็บลงครับ hack กด up เพื่อ hack อ๋อกดปุ่มขึ้นเพื่อ ขึ้นขาเพื่อ hack นะครับ ต่อไปก็เอาประตูเพื่อจบ อ่ะสอบผ่านแล้ว continue ก็จะมีตามนี้มั้ง rank A continue ไปเลย ต่อไป แล้วก็ จะไปด่านที่สองกันเลย นี่แล้วกัน ไม่ติดชุดอะไรเลยหน่อเทไปเลยมึง โดด เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะมามา ฟึบ ฟึบโอเค กดลงเพื่อย่อตัวนะครับ หรือว่าคาน โอเค ไป ชึบ ชึบ นอ The Matrix แฮกครับ อ่ะ ไม่ต้องแฮกแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขออภัยนะครับพอดีรีบไปหน่อย เฮ้ย เฮ้ยมันไม่เกาะให้เองเหรออะไรเนี่ยโอ้โหนึกว่ามันจะเกาะให้ โอเคค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง โอเคครับเรียบร้อย เฮ้ยมีกล้องด้วย ต้องทำไงเนี่ย อ๋อเข้าไปอยู่ในเงาเพื่อหลบซ่อนได้ อ๋อสุดยอด นี่ ต้องค่อยๆครับ ต้องวิ่งตามเงาโอเควิ่งไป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  ชึบแฮก โอเคครับเรียบร้อย หนึ่งนาทีแล้วเหรอ เร็วดิเร็วเออ ไปเลยไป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 โอ้ยโอ้ยเกือบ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  เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว โอ้สุดยอด ไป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  Test complete สอบผ่าน Continue rank B ครับเสียเวลาตรงนั้นไปหน่อย โอเค เล่นรอบละสามด่านแล้วกัน เพื่อประหยัดเวลาในการอัดคลิปนะครับโอเค เฮ้ยนี่แก เฮ้ยเอ้า เออ อะไรวะ เออต้องไปทางไหนนะ ชึบเอ้ยล็อกดาวน์ ชึบ ลงไป ชึบลงลงโอเคครับ โอเค เฮ้ย เฮ้ยก็ล็อกดิเออว่าแล้ว เฮ้ย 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 Whisper Shadow เฮ้ยตายแล้วครับ เอ้า ใจนะเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย อ้าว โหไม่ขี้โกงอ่ะ เควิ่งวิ่งนะ โหไม่ยากว่ะ ชึบชึบเอ้ย เอาใหม่ครับมันจะมีจังหวะโอเควิ่ง เออ เอ้ย มันเป็นจังหวะเหรอเอาเอาตรงนี้ไม่มีครับ เนี่ยมันต้องคอยคอยวิ่ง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 โอเค อ๋อผมมองไม่เห็นแสงเลเซอร์นี่ ฟื้วิ่ง ร้อยแล้วครับ โอเคร้อย โอเค เฮ้ยเกือบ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  โอเคขอแค่ลงได้ลงได้โอเคเรียบร้อยครับผ่านแล้ว สำเร็จไปด้วยดี ก็แรงสี่โอ้โหไกลมากก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับถ้ามีอะไรสงสัยหรือว่าอยากให้เล่นอะไรหรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไรก็ ส่งลิงก์โหลดมานะครับหรือว่าจะเป็นไปได้ก็ส่งตัวแท้มาเลยก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้